มาเป็นประธานเนี่ยจะทำยังไงอย่าว่าแต่จะอุ้มเขาเลยตัวเองมันมันจะมาอุ้มประธานซะเองอ่ะ
เจอและ
แล้วจะให้ทำยังไง
เจอเจอแรงกดดันต่างๆมาเยอะ เคยมีครั้งเหนื่อยแล้วถึงขั้นจะต้องน้อยใจ ลาออกจากตำแหน่งประธานบ้าง
อาสาเข้ามา
ครับ
จะไปออกทำไม
ครับ
นี่เล่าให้ฟัง
ครับ
ผม ผมเนี่ยโชคดีพรรคเลือกผมมา
อืม
เพื่อฝึกจิต
อืม
จบคอร์สนี้แล้วเนี่ยผมเจ๋งเลยนะ
<laughs>
ใครจะโชคดีเท่าผมอะ ถามหน่อย
ครับ
ในพรรคเพื่อไทยใครจะโชคดีเท่าผม
ฮะ
จบคอร์สนี้เนี่ยผมเจ๋งเลย แล้วถามว่าคอร์สนี้ผม จะจบได้ไหมเนี่ยสบายมาก
อืม
มาเกินครึ่งทางแล้ว
แต่ทำ
มีตะบะแตกไหมล่ะ
แต่ทำไมถึงยังยังมี กระแสออกมาว่าท่านทักษิณเหมือนไม่ไม่ค่อยพอใจกับที่ท่านเป็นประธาน
จะเล่าให้ฟัง
ครับ
มันมีประเด็นหลายเรื่อง เมื่อกี้ผมบอกใช้ศิลปะใช่ไหม
ครับ
แล้ว ผมใช้เหมือนถ้าเป็นหมากรุกนะกระดานหมากนี่ฉันคุม
อืม
ในเมื่อประชาธิปัตย์ดื้อ เราต้องทำยังไง ผมต้องใช้ศิลปะศิลปะที่ผมใช้ทำยังไง
อืม
ก็ต้องพยายามอารุ่มอร่วย
อืม
เพื่อปั่นกระแสคนข้างนอก
อืม
ประชาชนทั้งประเทศที่ดูจอทีวี
อืม
ประชาธิปัตย์
อืม
ตัวว่า ไม่มีข้อบังคับยึดเอาแต่ความถูกใจตัวเอง
อืม
ดื้อตลอดประธานก็ยอมมาตลอด
อืม
คนทั้งประเทศจะรู้สึกยังไง
อืม
นี่คือกระแสที่ผม ตั้งเจตนาให้มันเกิด
อืมอืม
คนทั้งประเทศก็จะเบื่อประชาธิปัตย์
อืม
แล้วก็พลอยรำคาญประธานไปด้วย